สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะในเวลาสบายๆของทุกท่านนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยนะคะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้ค่ะก็อยากจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของบัญญัติสิบประการของผู้สูงอายุเพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีนะคะ เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะอยากจะให้ลองฟังกันดูนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างแล้วท่านผู้สูงอายุที่ฟังอยู่นะคะสามารถที่จะปฏิบัติได้ครบตามสิบประการบัญญัติสิบประการนี้หรือเปล่านะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกก่อนนะคะข้อแรกคือเรื่องของการรับประทานอาหาร นะคะแน่นอนค่ะคือคนที่ทานอาหารที่มีประโยชน์มีโภชนาการดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็อายุยืนนะคะ เชื่อไหมคะว่าโรคที่ทำให้คนเราตายมากจากการทานอาหารที่ไม่ถูกต้องมีหลายโรคเหมือนกันนะคะ โรคท็อปฮิตโรคหนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในความเป็นจริงของ คนเรานะคะคือคนเราส่วนใหญ่ก็ มักจะมีความสุขอยู่กับการที่เราได้ทานของที่เราชอบใช่ไหมคะอาหารอร่อยอร่อยถูกปากนะคะหรือบางทีก็มีความสุขกับการที่เราได้ลองทานอาหารแปลกๆนะคะหรือบางคนค่ะ ก็ที่พบนะคะก็แบบถ้าเกิดชอบทานอาหารอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็มักจะเลือกทานอาหารเหล่านั้นซ้ำๆกันเรื่อยๆเป็นเวลานานๆนะคะ ทีนี้บางทีคนเราเนี่ยก็เพลิดเพลินกับรสชาติของอาหารนะคะจนลืมไปนะคะว่าเราอาจจะตายเพราะความอร่อยของอาหารก็ได้นะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญค่ะเราควรจะเลือกอาหารที่มีประโยชน์เป็นหลักนะคะความอร่อยเป็นรองนะคะ คือ ให้เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะคือรสชาติอาจจะแบบไม่ได้อร่อยมากนะคะถึงขนาดทานไม่ได้นะแต่ก็คือทานได้โดยไม่ได้เน้นรสอร่อยนะคะ ที่ที่เอ่อ คำที่เขาจะพูดกันเรื่อยๆที่เราได้ยินกันก็คือกินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินนะคะอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าคือจริงๆส่วนใหญ่แล้วว่า ความที่ ความอร่อยของอาหารเนี่ยมันเป็นสุนทรียภาพอย่างหนึ่งที่ทำให้ช่วยเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกมีความสุขให้กับชีวิตเราได้นะบางทีเราก็ถูกกิเลสพาไปเหมือนกันนะคะก็อาจจะลืมเป็นในเรื่องของโภชนาการ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอาหารอะไรนะคะที่ผู้สูงอายุควรจะเลือกทานนะคะ อาหารสำหรับผู้สูงอายุค่ะแนะนำว่าควรจะเป็นอาหารที่มีพลังงานที่พอเพียงนะคะมีสารอาหารที่สูงนะคะแล้วก็ลักษณะของอาหารเนี่ยก็ควรจะเป็นอาหารที่นุ่มนะคะไม่แข็งเคี้ยวกลืนได้ง่ายนะคะย่อยง่ายอ่อนนุ่มนะคะแล้วก็รสชาติไม่จัดมากนะคะอาจจะมีการใช้เครื่องเทศหรือสมุนไพรที่มีประโยชน์ที่มีคุณค่านะคะช่วยเพิ่มเติมกลิ่นหรือรสชาติให้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นค่ะ การทานอาหารที่อร่อยมีมีมีโภชนาการดีแล้วก็ต้องดูในเรื่องของสุขอนามัยด้วยนะคะอาหารนั้นจะต้องสะอาดนะคะแล้วก็มีการเตรียมอาหารอย่างถูกสุขลักษณะนะคะ ทีนี้สำหรับผู้ที่สูงอายุทั้งหลายนะที่อาจจะมีโรคประจำตัวนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในการเลือกอาหารที่รับประทานนะคะอาหารอย่างเช่นถ้าผู้ผู้สูงอายุท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวานก็อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของน้ำตาลนิดนึงนะคะผู้สูงอายุท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคไตก็อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของความเค็มนะคะให้เหมาะสมตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าพลังงานจากอาหารที่ผู้สูงอายุควรจะได้รับในแต่ละวันนี้ควรจะมีเท่าไหร่นะคะ เอ่อทาง อาหารและยาเขาก็มีการแนะนำนะคะว่าผู้สูงอายุโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อค่าปกติเนี่ยจะต้องควรจะต้องได้รับพลังงานประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะทีนี้มันก็อาจจะขึ้นอยู่กับเพศนะคะแน่นอนเพศชายก็อาจจะต้องการพลังงานมากกว่าเพศหญิงนะคะอายุนะคะ อายุก็คือใครที่ active ใครที่ทำงานกิจกรรมเยอะๆนะคะอายุไม่มากก็อาจจะต้องการพลังงานมากกว่าผู้สูงอายุที่อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะอย่างเช่นสภาพร่างกายอาจจะแบบขยับเขยื้อนไม่ได้มากนะก็อาจจะไม่ต้องการใช้พลังงานมากนักนะคะแต่ที่สำคัญผู้สูงอายุทุกท่านก็ควรจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เอ่อชะลอความเสื่อมของกระดูกด้วยการรับประทานอาหารที่มีโปรตีนนะคะแคลเซียมนะวิตามินดีวิตามินเคแมกนีเซียมนะคะ พวกสารอาหารเหล่านี้พบได้ที่ไหนคะพบได้ที่ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากนมนะคะหรือผักใบเขียวเข้มนะเต้าหู้ปลาเล็กปลาน้อยงาดำนะคะอันนี้ก็เลือกทานได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเลือกรับประทานโปรตีนค่ะก็พูดหลายหนแล้วนะคะว่าอยากจะแนะนำสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็ทานเป็นโปรตีนที่เป็นเนื้อปลานะคะเนื้อปลาทะเลหรือปลาน้ำจืดก็ได้นะคะเพราะว่าเนื้อปลาย่อยง่ายเราก็มีโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะทานไข่ด้วยนะคะแล้วก็หรืออาจจะทานเลือกทานธัญพืชนะคะหรือถั่วต่างๆซึ่งอันนี้ก็มีประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุมากเหมือนกันในเรื่องของการบำรุงสมองระบบประสาทนะคะป้องกันอาการเหน็บชาตามปลายมือปลายเท้านะคะ เราก็อย่าลืมนะคะทานอาหารที่มีกรดโอเมก้าสามนะคะซึ่งอันนี้มีความสำคัญมากในเรื่องของการสร้างสารสื่อประสาทนะคะซึ่งเอ่อก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างความจำด้วยนะคะรวมไปถึงวิตามินต่างๆนะคะไม่ว่าวิตามินวิตามิน บี นะคะเช่น บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง อันนี้ก็เน้นให้ผู้สูงอายุทานนะคะพวกวิตามิน บี ต่างๆนี้เราพบได้ที่เอ่อพวกปลาทะเลน้ำลึกนะคะหรือแม้กระทั่งใบแปะก๊วยไข่แดงแม้กระทั่งกล้วยถั่วถั่วเหลืองข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางคณะแพทยศาสตร์มหิดลค่ะเขาก็แนะนำว่า มีโภชนะบัญญัติเก้าประการนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะมีอะไรกันบ้างนะคะเขาก็แนะนำบอกว่าผู้สูงอายุควรจะทานอาหารที่หลากหลายในสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ ต้องดูแลน้ำหนักตัวให้ดีนะคะอย่าให้มีน้ำหนักตัวที่สูงเกินไปนะคะหรือต่ำเกินไปนะคะควรจะได้ควรจะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ค่ามาตรฐานเหมาะกับส่วนสูงนะคะ แล้วก็เน้นให้ทานข้าวที่เป็นข้าวกล้องนะคะหรือข้าวขัดสีนะคะที่น้อยๆหน่อยนะคะคือคือเน้นข้าวที่มันไม่ใช่เป็นสีขาวนะคะแล้วก็กินทานพวกผักพืชผักผลไม้ประจำฤดูกาลต่างๆก็คือทานให้เยอะหน่อยนะคะทานปลาทานไข่นะคะหรือก็เนื้อสัตว์ที่ อื่นๆก็อาจจะต้องเลือกที่ไม่ติดมันนะคะทานถั่วนะคะผลิตภัณฑ์จากถั่วเป็นประจำนะคะถ้าทานได้ทุกวันก็ดีนะคะถ้าผู้สูงอายุท่านไหนดื่มนมได้ก็แนะนำให้ดื่มนมหรือไม่ก็ทานโยเกิร์ตก็ได้นะคะทุกวัน นะคะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงค่ะอาหารหวานจัดเค็มจัดอย่างที่เมื่อกี้เคยบอกไปแล้วนะคะแล้วก็ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ทานอาหารปรุงสุกนะคะสะอาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายนะก็คือ ควรจะลดในเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะหมวดนี้ก็เป็นหมวดของเรื่องของอาหารนะคะการรับประทานอาหารทีนี้ บทต่อไปค่ะก็เป็นเรื่องของน้ำนะคะ จริงๆแล้วน้ำเนี่ยคือสารอาหารที่สำคัญที่สุดของร่างกายเพราะว่าสี่ส่วนห้าของน้ำหนักตัวของเราก็คือน้ำนะเพราะฉะนั้นมนุษย์สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้หลายๆสัปดาห์เลยถ้าเราไม่ได้ทานอาหารนะคะแต่เราจะอยู่ได้น้อยมากเลยถ้าเกิดว่าเราขาดน้ำนะคะโดยที่น้ำค่ะทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายหลักเลยนะคะในการที่จะ เอ่อให้อาหารผ่านเข้าไปสู่กระบวนการย่อยอาหารในกระเพาะอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานน้ำน้อยค่ะมันก็จะทำให้ส่งผลต่อระบบการทำงานของร่างกายนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือในกิจวัตรประจำวันของเราค่ะเราก็จะสูญเสียน้ำไปค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำค่ะว่าให้ทานน้ำอย่างน้อยก็คือแปดแก้วต่อวันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วค่ะในหลักความเป็นจริงก็คือเราพบว่า เวลาพอเข้าเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยรู้สึกกระหายน้ำนะแม้กระทั่งเวลาที่ร่างกายต้องการน้ำเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุท่านก็ต้องแนะนำนะคะให้ท่านหมั่นสังเกตนะดื่มน้ำบ่อยๆนะคะคือจะหิวน้ำหรือไม่หิวน้ำก็พยายามดื่มน้ำให้ได้ตลอดทั้งวันนะคะเราก็เน้นเป็นน้ำเปล่ามากกว่าเป็นน้ำน้ำหวานหรือน้ำอัดลมนะคะหรือแม้กระทั่งพวกชากาแฟนะคะถ้าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ก็หลีกเลี่ยงหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วชากาแฟส่วนใหญ่ที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะไป เอ่อทำให้เราอยากเข้าห้องน้ำคือคือทำให้เราขับน้ำออกมากกว่าเดิมนะคะจะสังเกตเวลาที่เราทานกาแฟทานชาเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะอันนี้ก็ไม่ดีต่อร่างกายเหมือนกันนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องทานยาเป็นประจำโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะนะคะอันนี้ก็อยากแนะนำว่าควรจะดื่มน้ำตามมากๆนะคะเพราะยาเหล่านี้บางทีค่ะ มันทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะ ประโยชน์ของการดื่มน้ำสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนะคะนอกจากที่จะทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้วนะคะยังช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสนะคะแล้วก็ช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้อยู่ในระดับปกตินะคะช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยนะคะหรือเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวเราแห้งเกินไปเวลาที่เราบางทีเราไปถูกแดดนะคะหรืออากาศร้อนนะคะช่วยในเรื่องของดวงตาด้วยนะคะทำให้ดวงตาสดใสมีชีวิตชีวานะคะให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวนะคะอันนี้บอกไปแล้วแล้วก็ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยนะคะมีความสมบูรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็ทานน้ำเยอะๆก็สามารถที่จะช่วยผ่อนคลายนะคะอารมณ์จิตใจทำให้สมองทำงานไวขึ้นได้ดีขึ้นได้รวมถึงทำให้เกิดสมาธิด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือทานน้ำบ่อยๆแล้วก็จะทำให้เราไม่มีกลิ่นปากนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องน้ำที่แนะนำนะคะเอาละค่ะหมวดที่สามคืออะไรหมวดที่สามคือการขับถ่ายของเสียนะคะร่างกายของคนเรานี่มีระบบการขับถ่ายขับถ่ายของเสียได้ห้าทางหลักๆเลยนะคะมีทางไหนบ้างนะคะมีทางเหงื่อทางลมหายใจน้ำเหลืองอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะนะคะ โดยปกตินะคะเหงื่อของเราก็จะขับออกมาทางผิวหนังถูกไหมคะลมหายใจก็จะถูกขับออกมาจากปอดนะคะที่มีการนำน้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะส่วนไตค่ะทำหน้าที่ขับปัสสาวะนะคะแล้วก็ลำไส้ใหญ่ก็ทำหน้าที่ถ่ายอุจจาระนะคะเซลล์ภายในร่างกายเขาจะมีระบบน้ำเหลืองที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาความสะอาดของเซลล์นะคะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันไม่ให้ร่างกายเกิดเป็นโรคต่างๆนะคะที่ต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะคะคนที่มีระบบน้ำเหลืองดีค่ะก็จะมีร่างกายที่สมบูรณ์นะคะร่างกายก็จะทำหน้าที่ได้ดีมากก็มีโอกาสที่จะมีอายุยืนยาวนะคะเพราะจริงๆระบบน้ำเหลืองเราก็ มันกระจายอยู่ในทุกจุดของอวัยวะในร่างกายอยู่แล้วนะคะที่เรามามองกันทีละเรื่องนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการขับขับถ่ายของเสียทางลำไส้เนี่ยนะคะการถ่ายอุจจาระสำคัญต่อคนทุกวัยนะคะเพราะว่าอุจจาระเป็นของเสียถูกไหมคะมันมีพิษนะคะแล้วก็บูดเน่าถ้าเกิดว่าค้างอยู่ในลำไส้นานๆมันก็สามารถที่จะซึมพวกสารพิษต่างๆมันสามารถที่จะซึมเข้าไปในกระแสเลือดนะคะเกิดสารอนุมูลอิสระในร่างกายซึ่งไม่ดีนะคะแล้วถ้าเกิดยิ่งเราท้องผูกเป็นประจำนะทำให้ร่างกายทรุดโทรมแล้วก็แก่เร็วด้วยนะคะ หน้าที่ของลำไส้ใหญ่ส่วนต้นเนี่ยมีหน้าที่ดูดซึมของเหลวน้ำเกลือแร่แล้วก็น้ำตาลกลูโคสที่ตกค้างอยู่ในกากอาหารนะคะส่วนลำไส้ใหญ่เนี่ยตอนปลายก็จะเป็นที่พักของกากอาหารนะคะซึ่งจะมีลักษณะเป็นกึ่งของแข็งนะคะก็คือก็คืออุจจาระของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วมันก็จะมีเมือกมาหล่อลื่นเพื่อให้อุจจาระเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนไปตามลำไส้แล้วก็ถ่ายออกมาได้นะคะเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกค่ะถ้ากากอาหารเนี่ยตกค้างอยู่ในลำไส้หลายๆวันก็จะทำไปสู่ เอ่อมันจะส่งผลไปสู่ การเกิดอาการท้องผูกนะเกิดปัญหาของระบบขับถ่ายนะคะทีนี้มาดูทางปอดกันบ้างนะคะ ปอดของเราเนี่ยค่ะเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซนะคะน้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งเป็นของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญพลังงานในระดับเซลล์นะคะ อันนี้มันจะอาศัย หลักของการแพร่เข้าไปสู่เส้นเลือดฝอยนะคะแล้วก็ลำเลียงด้วยระบบหมุนเวียนโลหิตเนี่ยมายังปอดนะคะแล้วก็ ปอดเนี่ยก็จะมีหน้าที่ขับเคลื่อนพวกน้ำพวกพวก เอ่อเวลาที่เราหายใจออกนะมันก็จะเป็นเอ่อคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเวลาเราหายใจเข้ามันก็เป็นออกซิเจนนะคะเพราะฉะนั้นของเสียที่ออกไปจากการที่เราหายใจออกเนี่ยมันก็คือเป็นของเสียที่ขับถ่ายไปทางจากทางปอดนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องการทำงานของไตกันบ้างนะคะไตก็เราก็รู้กันอยู่นะคะเขามีหน้าที่กำจัดของเสียในรูปแบบของน้ำก็คือปัสสาวะนะคะไตก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ รูปร่างคล้ายเมล็ดถั่วดำนะคะทีนี้มันก็จะมีหน้าที่กรองของเสียนะคะออกจากเลือดที่ไหลผ่านไตบริเวณของหน่วยไตก็จะมีการดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นแร่ธาตุกลูโคสกรดอะมิโนต่างๆรวมถึงน้ำเนี่ยกลับคืนเข้าไปสู่เส้นเลือดฝอยนะคะส่วนของเสียอื่นๆที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะคะก็จะกลายเป็นปัสสาวะที่จะถูกขับออกมาตามท่อไตสู่กระเพาะปัสสาวะนะคะที่ก็จะจุเอาไว้พอเวลาที่มันเต็มแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราปวดปัสสาวะนะคะแล้วก็เราก็จะขับถ่ายปัสสาวะออกมาในแต่ละวันค่ะคนเราจะขับถ่ายปัสสาวะออกมาประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะก็ปัสสาวะปกตินะคะก็จะมีสีแบบเหลืองเหลืองอ่อนนะคะไม่ขุ่นไม่เป็นตะกอนไม่มีเลือดปนนะคะหรือ เอ่อมันจะประกอบด้วยน้ำเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พวกสารอื่นๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระบบส่วนระบบน้ำเหลืองค่ะอันนี้ก็มีหน้าที่ในการที่จะลำเลียง สารอาหารนะคะเช่นไขมันบางส่วนนะคะจากการที่ลำไส้เนี่ยมีการดูดซึมนะคะแล้วก็ส่งคืนกลับไปในระบบการหมุนเวียนของเลือดในร่างกายนะคะแล้วก็มีหน้าที่ลำเลียงอาหารหรือของเสียที่เป็นโมเลกุลใหญ่ๆนะคะในเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆของเราเนี่ยค่ะไปตามท่อน้ำเหลืองนะคะแล้วก็คัดกรอง ที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำเลียง เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยที่จะจัดการกับพวกเชื้อโรคต่างๆเนี่ยไปตามร่างกายส่วนต่างๆของร่างกายนะคะถ้าหากเรามีพวกเซลล์ตายแล้วนะคะหรือเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกลำเลียงผ่านต่อมน้ำเหลืองเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีการ สังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเรามีของเสียในร่างกายเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้บางครั้งนะคะมันจะทำให้ต่อมน้ำเหลืองของเราบวมหรือโตได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นช่องทางการขับถ่ายของเสีย ห้าช่องทางของร่างกายเราที่มีความสำคัญมากๆเลยซึ่งเราจะต้องพยายามควบคุมให้มันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกๆช่องทางเลยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูบัญญัติข้อที่ห้าข้อที่สี่นะคะก็คือการออกกำลังกายนะคะแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์มากสำหรับคนทุกวัยนะคะแต่โดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะเอ่อก็มีความสำคัญมากๆเช่นกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อต่างๆหรือเซลล์ต่างๆมันอาจจะเสื่อมถอยไปได้นะคะทีนี้คำถามว่าผู้สูงอายุควรจะออกกำลังกายอย่างไรเพื่อให้สุขภาพที่ดีนะคะจริงๆการออกกำลังกายสามารถทำได้นะคะทั้งภายในในบ้านเราเองนะคะหรือภายนอกบ้านนะคะ แล้วการออกกำลังกายก็มีทั้งแบบที่ต้องมีอุปกรณ์หรือว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์ก็ได้ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของผู้สูงอายุแต่ละท่านนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือควรจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบของการออกกำลังกายเนี่ยให้ร่างกายทุกส่วนเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอย่างสมดุลนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะต้องไม่หักโหมเกินไปนะคะถ้าผู้สูงอายุออกกำลังกายแบบหักโหมมากๆเนี่ยอาจจะส่งผลร้ายมากกว่าผลดีนะคะและจะทำให้สุขภาพเราเนี่ยเสื่อมโทรมได้ ผู้สูงอายุบางท่านตอนสมัยหนุ่มสาวเนี่ยก็เป็นนักกีฬานะคะก็อาจจะต้องออกกำลังกายอย่างหนักในช่วงที่เราเป็นนักกีฬาอยู่นะคะแต่พออายุเพิ่มมากขึ้นค่ะ จริงๆเราก็ควรจะลดความหนักหรือความแรงของการออกกำลังกายลงนะคะให้เหมาะสมกับวัยนะคะ คือถ้าเกิดว่าในวัยสูงอายุค่ะถ้าเราออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ย คือเราร่างกายเราก็จะต้องการออกซิเจนมากนะซึ่งออกซิเจนเนี่ยก็เป็นตัวการหนึ่งที่จะอาจจะสร้างให้เกิดสารอนุมูลอิสระได้ก็อาจจะทำให้เกิดความเสื่อมของร่างกายได้นะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าการออกกำลังกายในผู้สูงอายุขนาดไหนนะคะที่เรียกว่าเหมาะสมนะคะ เรามาดูในเรื่องของความหนักก่อน นะคะความหนักของการออกกำลังกายก็คือควรออกกำลังกายที่มีความหนักประมาณร้อยละหกสิบของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดนะคะ แล้วก็ไม่ควรเกินร้อยละแปดสิบห้าของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดแปลว่าอะไรแปลว่าคือไม่ควรจะออกกำลังกายให้หัวใจเรา เต้นแรงมากเกินไปนะคะเพราะความหนักของการออกกำลังกายมันจะส่งผลต่อการเต้นของหัวใจนะคะความบ่อยค่ะความบ่อยก็คือความถี่ในการออกกำลังกายนั่นเองนะคะคือในช่วงต้นของการออกกำลังกายเนี่ยเราควรจะเอ่อออกกำลังกายอย่างน้อยนะคะสัปดาห์ละ สองถึงสาม วันนะคะในช่วงเริ่มต้นนะคะแล้วก็อาจจะทำวันเว้นวันเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราได้รับ ความการกระตุ้นแล้วก็ได้รับการพักผ่อนบ้างแต่นี้เมื่อร่างกายปรับตัวได้ดีแล้วนะคะสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็อาจจะเพิ่มจำนวนครั้งนะจาก สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์หรือวันเว้นวันก็อาจจะเพิ่มเป็นสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะคือ สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะก็จะช่วยให้ร่างกายมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นได้ ทีนี้ระยะเวลาในการออกกำลังกายค่ะระยะเวลาในการออกกำลังกายก็ควรจะอยู่ที่ประมาณนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะโดยที่เราอาจจะแบ่งเป็นช่วงต้นก็คือช่วงที่เรา warm up นะคะที่เราเรียกกันว่าช่วงอบอุ่นร่างกายเนี่ยนะคะก็จะ เอ่อเน้นในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อรู้สึกว่าถูกกระตุ้นที่จะเตรียมพร้อมที่จะออกกำลังกายนะคะทีนี้ช่วงเอ่อช่วง warm up ได้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ออกกำลังกายแบบที่มีความหนักนิดนึงนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อทุกส่วนทำงานนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ เบาลงค่ะผ่อนคลายลงนะคะเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนนะคะคือกล้ามเนื้อต่างๆก็จะได้พักผ่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นระยะเวลาประมาณโดยประมาณนะคะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ทีนี้เรามองว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกาย ไปเรื่อยๆเนี่ยเราควรจะต้องมีพัฒนาการในการออกกำลังกายไหมนะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะเราเราต้องเพิ่มความหนักให้มากขึ้นไหมเราต้องเพิ่มแรงให้มากขึ้นไหมเพิ่มระยะเวลาให้มากขึ้นไหมจริงๆแล้วคืออันนี้ขึ้นอยู่กับผู้สูงอายุแต่ละท่านเลยนะคะว่าเออถ้าเกิดว่าออกกำลังกายหนักมากๆเนี่ยเราเรามีอัตราการเต้นหัวใจที่สูงๆอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือต้องต้องต้องเรียนว่าก็ต้องดูตามสภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะอาจจะเพิ่มได้ทีละนิดทีละหน่อยแล้วดูว่าร่างกายเราไหวไหมเนาะถ้าไหวก็ก็ออกกำลังเพิ่มมากขึ้นแต่ก็อย่าลืมก็คือดูว่ามันจะต้องไม่หนักเกินไปนะคะ ทีนี้มาดูว่าชนิดและประเภทของการออกกำลังกายเนี่ยนะคะเราผู้สูงอายุควรจะเล่นกีฬาประเภทไหนนะคะจริงๆแล้วก็แนะนำได้ทุกประเภทยกเว้นนะคะที่ถ้าเกิดใครแบบ เอ่อชอบในเรื่องของความรุนแรงนะคะในวัยสูงอายุก็ไม่อยากจะเน้นเท่าไหร่นะคะเช่นเช่นกีฬาพวกที่ต้องใช้แรงปะทะนะคะอย่างเช่นชกมวยฟันดาบหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีค่ะคือมันอาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับผู้สูงอายุท่านไหนนะคะที่มีโรคประจำตัวนะคะเช่นความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ควรจะออกกำลังกายด้วยด้วย การยกน้ำหนักอย่างเงี้ยเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อหลอดเลือดได้นะคะเพราะบางทีเออเวลาที่เรายกน้ำหนักเนี่ยมันร่างกายมันจะต้องใช้แรงแล้วก็ความดันอาจจะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะคะ ทีนี้อยากแนะนำนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุอยากจะออกกำลังกายเนี่ยควรจะเตรียม ตัวออกกำลังกายยังไงนะคะคือไม่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะอยู่ในอายุเท่าไหร่นะคะหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายนานแค่ไหนแล้วเนี่ยการออกกำลังกายที่เหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดีขึ้นได้แต่ว่า เอออย่างที่บอกอะค่ะคือการออกกำลังเนี่ยควรจะแบ่งออกเป็นสามชนิดหลักๆนะคะก็คือในเรื่องของดูที่ความยืดหยุ่นนะคะความแข็งแรงแล้วก็ความทนทานนะคะคือเรียงลำดับจากระดับเบานะคะไปถึงระดับหนักนะคะแล้วที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุท่านไหนที่มีโรคเรื้อรังนะคะก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดอยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายเนี่ยควรจะออกกำลังกายประเภทไหนดีให้เหมาะสมกับสุขภาพร่างกายนะคะแล้วที่สำคัญค่ะอย่างที่เมื่อกี้เคยบอกก็คือว่าก่อนออกกำลังกายทุกครั้งจะต้องมีการอบอุ่นร่างกายก่อนนะคะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเอ่อถูกกระตุ้นนะคะ เอ่ออาจจะใช้วิธีการสมมุตินะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะก็อาจจะใช้วิธีการเริ่มต้นจากการเดินรอบบ้านนะคะถ้าอากาศไม่ร้อนมากหรือไม่ร้อนจัดหรือหนาวจัดนะคะก็คือเดินในบ้านนะคะนี่เดินในบ้าน warm up สักพักหนึ่งก็อาจจะขึ้นไปเดินบนสายพานนะคะหรือขี่จักรยานอย่างเงี้ยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำว่าถ้าผู้สูงอายุอยู่บ้านแล้วก็ มีลูกๆหลานๆอยู่ด้วยนะคะก็อยากจะแนะนำให้สมาชิกในครอบครัวค่ะมาชวนผู้สูงอายุออกกำลังกายนะบางทีออกกำลังกายคนเดียวมันก็ไม่ค่อยสนุกเนาะค่ะก็ถ้ามีเพื่อนออกกำลังกายหรือว่ามีเพื่อนๆนะคะอยู่ในกลุ่มวัยเดียวกันอย่างเงี้ยชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายอาจจะไปเจอกันที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านหรือแบบนัดเจอกันที่โรงยิมที่ฟิตเนสอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยให้ การออกกำลังกายนี่มี ความน่าสนใจและมีความสนุกเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเอาละค่ะมาถึงข้อที่ห้านะคะของบัญญัติสิบประการนะคะก็คือในเรื่องของอารมณ์แจ่มใสไม่เครียดไม่ซึมเศร้านะคะจริงๆอารมณ์ของคนเราเนี่ยค่ะเกิดจากประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะที่ส่งแรงกระตุ้นไปยังสมองมีอะไรบ้างนะคะก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะซึ่งเป็นช่องทางที่จะนำพวกสิ่งเร้าต่างๆที่เราสัมผัสนะคะเข้าไปสู่สมองนะคะแล้วสมองก็จะทำให้ตีความแล้วก็เกิดความรู้สึกต่างๆเช่นพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบนะคะดีใจเสียใจอารมณ์เสียอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสุขภาพจิตของเรานะคะจะดีหรือจะไม่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในสมองนะคะอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีก็ส่งผลต่อสุขภาพของเราได้ในระยะยาวเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์เครียดเป็นประจำนะมันก็จะส่งผลต่อร่างกายไม่ว่าจะเกิดอาการปวดเมื่อยตามอวัยวะต่างๆนะคะปวดศีรษะปวดคอเพราะมันเกร็งอยู่ตลอดเวลาความดันสูงเกิดแผลในกระเพาะอาหารท้องผูกนอนไม่หลับโอ้ส่งผลเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วค่ะความเครียดทั้งหลายที่เราเจอเนี่ยมักจะมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะคะเช่นหนึ่งบางทีคนเราอะตั้งความหวังไว้สูงนะคะพอเราไม่ได้ตามหวังเราก็เกิดอารมณ์ เครียดนะคะหรือไม่พอใจเช่นอันนี้พูดในเรื่องทั่วๆไปนะเช่นบางคนคาดหวังจะได้เงินเยอะๆได้เงินเดือนสูงๆคาดหวังจะได้ลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคาดหวังจะให้มีคนมาสนใจเราเมื่อเราไม่ได้ในสิ่งที่หวังเราก็รู้สึกผิดหวังนะคะหรือบางคนค่ะแบกทุกข์แทนคนอื่นนะคะอย่างเช่นผู้สูงอายุเป็นกันมากเลยนะเช่นเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานนะคะบางทีลูกมีปัญหาในที่ทำงานลูกตกงาน ก็กลุ้มใจแทนลูกนะคะลูกมีปัญหาครอบครัวทะเลาะกับแฟนหย่าร้างก็ทุกข์แทนลูกนะคะบางทีก็เลยทุกข์แทนหลานไปด้วยเลยนะคะอันนี้ก็คือการแบกทุกข์แทนคนอื่นนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะก็คือการขาดอารมณ์ขันค่ะผู้สูงอายุบางคนโชคดีนะคะมองโลกในแง่บวกมีอารมณ์ขันอะไรเกิดขึ้นยังไงไม่สนใจยิ้มง่ายหัวเราะง่ายนะคะมีความสุขอยู่เสมอเพราะว่าเขาไม่ยึดติดนะคะคือไม่ได้จริงจังอะไรกับชีวิตมากสามารถยิ้มได้แต่ถ้าบางคนมองโลกในแง่ร้ายก็อาจจะเจออะไรนิดอะไรหน่อยก็จะทำให้หงุดหงิดนะคะอันนี้ก็ก็จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ในเรื่องของรู้จักให้อภัยค่ะจริงๆการให้อภัยเป็น อาจจะทำได้ยากกับคนบางคนนะคะเพราะว่าบางทีการให้อภัยมันหมายถึงการ ที่เราจะต้องเอ่อพยายามลืมสิ่งต่างๆที่มันมากระทบต่อชีวิตเรานะคะแต่จริงๆเราสามารถที่จะให้อภัยคนได้ทุกๆกรณีถ้าเราสามารถที่จะปล่อยวางได้นะคะมันก็ทำให้จิตใจเรามีความสุขเช่นกันนะคะ แล้วก็คนที่มีความโลภไม่สิ้นสุดนะความโลภก็เป็นทุกข์นะคะอยากได้นู่นอยากได้นี่ได้อันนี้มาแล้วก็อยากได้อันอื่นต่อไปนะทีนี้พอ พอมีแต่ความอยากอยู่ในร่างในตัวเราในความคิดของเรา มันก็จะไม่มีความสุข เพราะว่าเราจะตะเกียกตะกายหาสิ่งที่เราอยากอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็ก็ทำให้เราทุกข์ได้เหมือนกันนะคะ และอีกเรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายก็คือว่าผู้สูงอายุบางท่านจะไม่ยอมลืมอดีตนะ ผู้สูงอายุหลายๆท่านเลยนะคะ ใช้เวลาว่างในการนั่งหวนคิดถึงแต่ความหลังนะ ไม่ว่าจะความหลังนั้นจะเป็นเรื่องที่ ชอบใจหรือทุกข์ใจนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่มีความสุขในอดีตแล้วที่มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้แล้วเนี่ย แต่ก็ยังเอามาหวนคิดนะคะ พอคิดแล้วก็คิดถึงนะคะ คิดถึงแล้วก็ทุกข์นะคะ ก็อยากย้อนอดีตกลับไปนะคะ นี่ก็จะทั้งหมดที่เกิดพูดมาเนี่ยก็มีสาเหตุหรือเป็นสาเหตุนะคะ ที่ส่งผลกระทบที่เราทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเกิดความเครียดหรือวิตกกังวลแล้วก็อารมณ์ไม่แจ่มใสนะคะ เอาละค่ะ ปล่อยพูดไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ บัญญัติสิบประการพูดไปได้ห้าประการนะคะ เดี๋ยวเราคงต้องเอ่อพักกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะเวลาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าค่ะ เราจะมาต่อในเรื่องของบัญญัติสิบประการในข้อหกถึงข้อสิบนะคะ ติดตามฟังกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะ สวัสดีค่ะ